ก็ไปเรื่อยๆก็บอกไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับเฒ่าแก่เป็นหยังคือปั่นจักรยานนี่เข้าท่าแท้
ครับ กับ ออกกำลังกายมาเลี้ยงงัวนำเอางัวเข้าคอก
โอ้ออก พูดน่ะงัวเพิ่นฟาดโธ่
เหลือน้อยแล้วล่ะบ่คือเก่าแต่ก่อน8
8 โตเดี๋ยวนี้เหลือจักโต
เหลือ4 มีแต่ตัวแม่
นี่ ขายเบิดบ่นั่น4 โตนั่น
บ่แล้วใต้สอง
ตายสอง ตายบังเหิง
ขาย
ตายบังเหิง
สองวังเดือนกว่านี่
ขายสองโต
แม่นเถิกสองตัวได้30,000 35,000
พ่นตัวใหญ่ปานไหน
ใหญ่ๆอยู่ใหญ่ซ้ำนั่นละ
โอ้ 35,000
เขาให้ 25,000ตัวหน่อยเขาให้10,000ซ้ำนั่น
ตัวน้อย 10,000
ตัวเถิก แม่น
ได้กำไรดีบ่
คันบ่ได้ซื้อแพงมันก็กำไรอยู่แล้ว
บ่ตอนนี้กำไรเท่าไหร่ล่ะ
บ่มีกำไรครับ
พูดถึงเนี่ยอันเลี้ยงงัวนี่ ดีบ่จะตัวเด้
ถามว่าก็คนว่างมันก็โอเคอยู่อยู่กับเพิ่น
อ๋อ มันได้ขี่ได้หยังมันเนาะ
แม่นแต่ว่าเฮ็ดงานซุมื้อก็บ่สู้เฮ็ดงานแล้ว
บ่ อ๋อบัดนี้สี่ตัวนี่บ่ขายบ่
เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเห็นตัวนั้นตุ่มเพิ่นก็บ่ว่าเนาะมันเป็นลัมปีแต่แรกแล้วนั่นมันบ่เซาเนาะ
เอา เอา
ว่าสิยกเลยติ ว่าสิขายอยู่เพิ่น
ว่าสิขายออก
เซาเลี้ยงล่ะเฮ็ดงานเอาดีกว่า
สิขายหลายปานใด
เพิ่นมาให้60,000แล้วเพิ่นไปเห็นตัวนั้นเพิ่นก็บ่ว่า
สี่ตัวนี่60,000เอาคือถือเถอะบัด
กันนั่นล่ะ
ไหนใส่ว่าตัวละแสนเลยกี่
แต่ตัวนี้ เพิ่นให้ ซื้อมา80,000ที่นี่แม่นี่ใหญ่ๆลูกกระทบนี่
80,000 แม่นี่
ช่วง
บัดนี้ขายเขาว่าจังไหนก่อหูมันเป็นจังไหนก่อ
แพงแม่น หูมันยาวตีเขาว่า
เขาตีว่าหูยาวอีก
แม่น
นั่นตัวมันจะต้ม
ต้มได้หลายก็คือว่างสั่นล่ะ
หลายๆ โอ้
ครับตีเนาะนายฮ้อยเพิ่นก็ว่าของสั่นล่ะ
ในห้อยกับตีเป็นเนาะในห้อยเนาะ
นายฮ้อย บอกไป ฮ้อยตีเพื่อได้เนาะ
เออจะไปขาย ได้หลายเด้
ไม่เพิ่นมันจับเขาเดียวเพิ่นก็ได้เนาะไอ้บ่เฮาเลี้ยงจ้นว่าเนาะทั้งเกี่ยวหญ้าให้
โอ เลี้ยงจักปีมาแล้วนี่เอาเมื่อสุนี่เลี้ยงจักปีแล้ว
ชุดนี้สี่นี่ล่ะ4 ปีละนี่
ปีที่สี่แล้วครับพี่น้องนี่เหลือสี่ตัวนี่แหละ
แม่น เหลือสิใต้สองขายสอง
ตายสองโอ้ตัวมันตายเฮ็ดจังไหนบ้าเนี่ย
เอาไป ป่าแล้วให้พี่น้องตี
โอ้ได้อยู่ได้กำไรบ่ล่ะทุนบ่
มัน บ่ขาดทุน
ปาดก็ยังขาดทุนอีก
แต่ได้อยู่ตัวหน่อยเด้อได้ขาย6,000
6,000
งัวหน่อยซ้ำนั่นละนั่น
มันเป็นยังจะตายก่อน
ผูกมันขวางต้นไม้แล้วมันก็ผูกในที่สูงต่ำ
โอ้
เวลามันลงไปมันก็คอมันทับมาบ่มีคน้เบิ่งบ่มีคนเห็น
โอ บ่มีคนเห็นก็คืออุบัติเหตุ
แม่นเสือกว่าหนึ่งเสือกว่าหนึ่ง
เสือกมันน่ะ เสือกว่าหนึ่งของข้อ
บ่ได้ของข้อมันข้อมันพับโต
ฮะ ข้อพับ
มันทับ
โอ้
ที่สูงต่ำที่ลาด
ที่เอาที่ลาดนี่สูงต่ำสิ
แม่นคือจังสั่นละ
เออมันกระโดดลงไป
แม่นมันล่ม
ล้มนั่นนะเอาอีกซะหน่อย
นี่ละมันก็จังสี่ละผู้เลี้ยงงัว
โอ้ก็ข้อหักบัดเนี่ย
ไม่บ่มีคนเห็นบ่มีคนเห็นมันข้อภาพเนาะมันโดนมันก็ซอยเหลือโตบ่ได้เนาะ
โอ้ โอ้ยเนาะนี่แหละงัวบนบาสลาดเด้มันก็
อีกแม่ใหญ่มานอนในคอก ขี้มันหลายโพด มันลุกบ่ได้
ลุกบ่ได้ เป็นจั่งใดบัด
เอาไว้โดนโพด 4 มื้อมันก็เรียบร้อยเลย
โอ้ มันยกบ่ขึ้นเลย
โอ้ย ตุกใหญ่
ขี้มันหลาย
มันนอน มัน
มันเลิก
เคิ่งโตมัน
มันลุกบ่ขึ้น
แม่น มันเฒ่าแล้วงัวแม่
อ๋อ ก็คือบ่ยกขึ้นซอย
ก็หลงคิดว่าถ้าเอาเครนเขามาเปิดหลังคาแล้วยกขึ้นมันก็แล้วดอกแต่เช้านั่น
โอ้
เจ้าของมันมาเฮ็ดเอาเอง
มันหายใจบ่ออกบ่นี่เลย
บ่แม่น มันโดนโพด
มันโดนแฮง มันฝังอยู่ในขี้มันน่ะ
แม่น
ก็เลยตายคา
คาคอก
คาขี้
คาคอกเลย
คาโค คาคอกเลย โอ้ยเนาะ นี่
นั่นละ แม่เพิ่นนั่นล่ะนั่น
ว่าที่นายฮ้อยนี่ โอ้ย อุปสรรคหลายเนาะ
โอ้ บ่ คันตั้งใจมันก็บ่หลายดอก แต่พอมันคือว่าล่ะ
เนาะ ยากเนาะ
มันยาก
ช่วงนี้ยากบ่นี่ ช่วงนี้ยากบ่นี่
ช่วงนี้มันก็พอได้ผูกได้หยังนี่ล่ะ
โอ้ มันมีบริเวณ
มันไคแน่อยู่เกี่ยวหญ้านี่
พอได้ผูก
พอได้เกี่ยว
พอได้เกี่ยวหญ้านำข้างทางรถไฟนี่เนาะ
หญ้าน้ำตลาดนี่ละ
โอ้ พอได้อยู่
พอได้แก่อยู่ดอก
พอได้แก่อยู่
ปีวังหันเฟืองก็เบิดไปหมื่นกว่า
ค่าเฟืองหมื่นกว่า
แม่น ปีที่แล้วนั่น ปีก่อนพุ้นแหม
นี่ขายได้กำไรแล้ว
บ่ย สิได้ เศร้าได้ขี้ใส่แต่หน้านั่น
ได้ขี้ใส่แต่หน้า ดีต้นไปซื้อปุ๋ย
มันแม่นอยู่
<laughs> โอ้ย
ผู้ใดเลี้ยงตอนนี้ไคอยู่ มันถืก
เซารับเหมาแล้วก็มา รับเหมาไปยังไหนก็เดี๋ยวนี้ยังรับเหมาบ่
รับ สิรับคือเก่า
บ่
เริ่มมาล่ะ
ร่ำรวย
ตอนนี้ซ่อมรถไฟฟ้าให้เขา บ่ร่ำรวยแล้ว มันเคยรับเหมาเนาะ
โอ้
4 ปีบ่ได้เฮ็ดแน่ บางเทื่อเขามาเอิ้นกับบางเทื่อก็บ่ไปก็มี
นี่ช่างใหญ่ครับ นี่อดีตช่างใหญ่
เอิ้นไปซ่อมปั๊มน้ำก็บ่ไปก็มี
ซ่อมได้ทุกอย่างครับนี่ครับ
รถไฟฟ้าเขามาซ่อมนี่อยู่เฮือนอยู่นี่ตอนนี้
เรื่องรถเรื่องล่านี่ซ่อมได้เบิด
พอเบิ่งได้ เรื่องเหล็ก แต่บ่เก่งดอก บ่เก่งดอก
เรื่องเหล็กเรื่องนั่นเรื่องนี่งานเหล็กประตู
ปรึกษาได้ ปรึกษาได้
ได้เบิดเรื่องประตู สแตนเลส
แม่น
พวกสร้าง
โครงหลังคา
โครงหลังคา สร้างต่างๆ นี่ได้เบิดเด้
เทพื้นก็ได้ งานง่ายๆ มักอยู่
เออ งานกินแกบโปะออกกินง่ายโพดตอนนั้นงานเทพื้น
มักอยู่ กินง่ายดีนะ
ตอนนั้นกินง่ายบ่ต้องลงทุนหยัง ไปแล้วเข้าเฮือนแล้วบัด
ไปแล้ว
เอา พ้อกันส่ำนั้นครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ